ครับ แล้วแบบนี้ก็เรียบร้อยไหมนี่มีสิทธิ์โดนนะนี่ อันแน่ flicker ติดก็เรียบร้อย <laughs> First Blood ตรงนี้มีแพนด้าโลนะครับ ดัก นี่ตัวนี้ก็จะตรงนี้เลยนะครับ ออโต้โดนนะ <laughs> ถ้าอยากจะเล่นให้ง่ายก็อืม ดักจะจัดเลยแต่เป็นลาส อืมไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องหนีชิบหายชิบหายโยกไปโยกไปโยกมา รอดผมผม ผมรอด <laughs>
ฝากกดติดตามหน่อยนะครับ ช้าก่อนครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิป ผมมีร้านขายเกม ROV มาแนะนำแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกง ใครกำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับตี๋ติดปิงนะครับวันนี้ก็อยู่กับร้านลูกรักกันอีกแล้วคือผมตอนแรกว่าจะลงคลิปซาต้าก่อนนะแต่ว่าน่าจะลงคลิปนี้ก่อนคลิปซาต้านะครับก็ เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมคลิปกันเลยไปครับผม Let's go มาครับอ๋อคือตอนแรกอะผมว่าจะลงคลิปซาต้านะเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังทำคลิปซาต้าเก็บเม็ดม่วงอยู่ไงอ่าแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งอะยังไม่มั่นใจว่าจะเอาตัวอะไรเป็นเม็ดม่วงนะครับแต่ว่าจะเป็นซาต้าเม็ดม่วงแล้วก็ raz เม็ดส้ม เพราะฉะนั้นแล้วในซีซั่นนี้นะครับจะเห็นคลิป raz กับซาต้าค่อนข้างบ่อยนะ มาครับสำหรับแนวทางการเดินเกมอะไรต่างๆเนี่ยผมก็ได้อธิบายไปคลิปก่อนแล้วใช่ไหมแต่ว่า จะต้องบอกตัวนี้กันก่อนนะครับว่า มันจะไม่ค่อยละเอียดลึกเท่าไหร่นะแต่ละคลิปเพราะว่ามันจะตามรูปแบบเกมอะ ถ้าเกมนี้มันออกมาเป็นยังไงก็เกมนั้นก็จะแบบ เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับเป็นเป็นแนวทางการเล่นนะ เราเจอกับรูเมียนะครับสำหรับเกมนี้ก็ ถามว่าเล่นยากไหมสำหรับรูเมียแผ่นนี้ผมรู้สึกว่าเล่นด้วยไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่ แต่ว่าถามว่า ซี ซี ยังเยอะเหมือนเดิมไหมยังเยอะครับ แล้วแบบนี้ก็เรียบร้อยไหมนี่มีสิทธิ์โดนนะนี่ อันแน่ flicker ติดก็เรียบร้อย <laughs> First Blood ตรงนี้มีแพนด้าโลนะครับ ดัก นี่ตัวนี้ก็จะมีโอกาสได้เหมือนกันนะ ต้องรอลุ้นว่า เขาจะยังไงเลือดเด้งเลือดมันเด้งอ่ะ ถ่ายไม่โดนเรานะครับ ดันกลับ มีงัด ต่อย โอเค อ่ากลับเลนก่อนนะครับ ลืมดูเลยว่าเลนคีบชนนะ ถ้าเราเจอกับ mage ขาตายเราจะเล่นด้วย ค่อนข้างง่ายกว่า mage ขาไม่ตายนะ คือ raz ค่อนข้างชอบ mage ขาตายนะครับในการดันเข้าป้อมหรือว่าในการดันแบบ ในการดันกด ulti หรือ passive มันจะง่ายขึ้นนะ โดนอีกแล้วครับสำหรับเลนบนของเรา ยืนรอตรงนี้แหละนะครับ เพราะว่าถ้าเขารีก็น่าจะรีเลยแต่ถ้าเขาไม่รีเขาจะมาเอา dark นะสำหรับคิวเลนแต่ถ้าเขาไม่เอาเนี่ยเราจะลงมาเคลียร์ล่างเลย เราดูเขาลึกๆนี่ เออ เออไม่เอาละไม่เอาละโทษโทษเอ้ย <laughs> โอเค ต่อยไม่โดนนะว่า skill ก็ไม่ค่อยจะโดนก็จะแปลว่าเล่นพลาดนะครับเราก็จะไม่เล่นต่อนะ อันนี้เราเคลียร์แล้วก็เรากลับนะครับ เรามี ulti ไปแล้วเด้อ อ่าผมอาจจะไม่ได้เปิดกล้องประมาณ สองถึงสาม วันนะผมอาจจะยังไม่ได้เปิดกล้องนะครับ อย่าเล่นแบบไม่เปิดกล้องไปก่อนเนาะ สองสามวันนะครับ ปิดตรงนี้เลยนะครับ ออโต้โดนนะ <laughs> อ่าสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการเล่นร้านไม่ช่ำผม โอ้แบบนี้ก็โดนเราดี สำหรับคนที่มีปัญหาในการเล่นร้านไม่ค่อยช่ำหรือว่าเล่นยังไงมันก็ไม่ค่อยช่ำผมจะบอกยังไงดีวะผมจะบอกว่าให้เล่นเยอะๆมันก็ไม่เชิงใช่ไหมเพราะว่าบางคนเนี่ยก็เล่นเยอะเหมือนกันแต่ว่าก็ยังไม่ช่ำเหมือนเดิม คือถ้าจะให้ผมพูดจะเป็นจังหวะการเล่นมากกว่า จะเป็น position ในการยืนนะครับ อืม position ในการยืนของเราจะเป็นส่วนใหญ่แล้วของร้านจะเป็นแบบดักพุ่มใช่ไหม นั่นแหละครับ ถ้าอยากจะเล่นให้ง่ายก็อืม ดักพุ่มเลยนะครับเคลียร์เสร็จดักพุ่มเคลียร์เสร็จดักเคลียร์เสร็จดักลองเล่นแบบนี้ดู แต่ว่าจะแนะนำให้เป็น rune spirit นะครับที่ผมใช้อยู่สปิริตสิบเม็ดมีคนถามว่าใช้ rune ดูดเลือดสองเม็ดห้อยไว้ได้ไหมเออแบบเป็นดูดเลือดสองเม็ดห้อยไว้แล้วก็เป็นสปิริตอีกแปดเม็ดใช่ไหมมันได้นะครับมันแล้วแต่รูปแบบการเล่นของแต่ละคนเลยแต่ว่าของผมที่เป็นสปิริตสิบเม็ดไปเลยเนี่ยคือไม่ได้เอาความเร็วโจมตีหรืออะไรเพราะว่ามันไม่ได้ช่วยล้าอยู่แล้วนะครับในการโจมตีความเร็วโจมตีอะ แต่ว่าเราจะเน้นไปทางความเร็วเคลื่อนที่มากกว่านะครับ มันจะทำให้ position ในการยืนของเรามันเร็วขึ้น เอ้ย <laughs> ก็คือเราเคลียร์เสร็จปุ๊บเราจะรีบเดินเคลื่อนที่ใช่ไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปพุ่มนั้นพุ่มนี้นะครับมันจะเคลื่อนที่เร็วขึ้นนั่นเองนะเดี๋ยวมันจะสะดวกต่อการไปดักนะเพราะฉะนั้นเราก็ลองไปเล่นดูส่วนตัวผมก็จะเล่นสปิริตสิบเมตรนะแล้วแต่คนเล่นนะครับเพราะว่ามีบางคนถามผมก็เลยบอกว่าเป็นการเล่นส่วนตัวมากกว่านะเราถนัดแบบไหนเราก็เล่นแบบนั้นไปเลย เห็นไหมมันก็มันเคลื่อนที่เร็วไหม มันเคลื่อนที่เร็วนะครับถ้าเทียบกับ mage หลายๆตัว ถ้าพูดตามตรงเลย mage ที่มันเคลื่อนที่เร็วๆแบบเห็นจะจัดเลยจะเป็นลาส อืมจะเป็นลาสแล้วก็อิงนิดนะพ่อมดอ่ะ เออสองตัวนี้เราจะค่อนข้างเห็นมองได้ง่ายใช่ไหมว่ามันเคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะสำหรับตำแหน่ง mage โอ้โอไม่ให้ไปหรอกนะดันกลับ แล้วก็การเล่น passive นะครับเราจะดันกลับอย่างเดียวนะเราจะไม่ดันขึ้นหน้านะครับถ้าคิดว่าเขาจะโดน combo แล้วเราเออคิดว่าเขาจะโดน combo แล้วไม่ตายอ่ะ เข้าใจไหม เออแต่ถ้าแบบโอ้โอ้ แต่ถ้าแบบว่าเออเนี่ยถ้าเราดันไปข้างหน้าแล้วก็ combo ไปเนี่ยยังไงเขาตายเราก็เลือกที่จะดันไปข้างหน้าเลยครับ นะเข้าใจไหม แต่ถ้าเราคิดว่าเอ้ยเราดันข้างหน้าไปปุ๊บแม่งรอดแน่เลยก็ไม่ต้องดันนะครับไม่ต้อง passive เลยนะเพราะว่ามันอาจจะช่วยศัตรูรอดจากเพื่อนเราด้วยที่แบบ ล้อเล่นอยู่ เข้าใจใช่ไหมครับน่าจะเข้าใจแล้วไม่น่าจะยากนะ เอ้ยห้านาทีผมสิบ kill บ้าไปแล้ว เอ้ยนี่ สิบเอ็ด kill ไปเลยห้านาทีขอนับเป็นห้านาทีแล้วกันนะเพราะว่าผมจะไปตั้งชื่อคลิป สิบเอ็ด kill ห้านาทีเอาเป็นแบบนี้แล้วกัน ตะกี้ชาหล่อเท่คลิปเกือบคุมกำเนิดผม เว้ย
ขอเช็คระยะหน่อย
ไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องหนีชิบหายชิบหายโยกไปโยกไปโยกมา รอดผมผม ผมรอด <laughs> หกนาทีสิบสามคิว เกินไป <laughs> โอ้ my god อีกสี่ตัวคือผมไม่มีส่วนร่วมกับทีมครับแต่ว่าสิบสี่ตัวผมมีส่วนร่วมกับทีมก็คือคิวสิบสาม assist หนึ่ง อ๋อ
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
แผลกรรมนี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า ตอนนี้ก็จริงๆอ่ะมันมี skin มวยอ่า skin ของล้าที่มันเป็นเล่นฟุตบอลนะผมไม่ได้เติมนะเพราะว่า ตอนที่ skin มันมาผมไปเล่นเซิร์ฟเวียดนามครับก็เลยไม่ได้แบบไม่ได้มาสนใจรหัสไทยสักเท่าไหร่ โอ้ย
วอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย ขอเช็คระยะหน่อย
position ในการยืนของเราจะอยู่ที่พุ่มเป็นหลักนะ ทำไมมันเยอะจังอะ เอลสูที่แบบก็รอเล็งอย่างเดียวเลยนะ <laughs> ก่อนหน้านี้คือ ก่อนหน้านี้คือไม่มีแทบไม่มีการบวกอะไร กันเลยเอ้ยผมไม่ได้คิว ก่อนหน้านี้ไม่มีการบวกกันอะไรกันเลยมีอยู่นิดเดียวนะครับก็อาจจะตัดช่วงนั้นออกชิบหาย โอ้โห อะไรกันครับนี่แล้ว <laughs> มาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย เฮ้ยแพนด้ามันสายดันในสปอร์ตปะครับเนี่ยอย่างนี้มันก็น่าจะดันต่อนะเดี๋ยวเรามา อาจจะเอตัวเอง passive ย้ำ passive โอเค ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ให้กด passive ย้ำๆนะครับเพราะว่าถ้า มันโผล่มาปุ๊บเนี่ย เราจะสามารถที่จะขัด ซี ซี ของมันได้เลยทำ ซี ซี ใส่มันได้เลยเข้าใจไหม เห็นไหมผมกด passive ย้ำๆปุ๊บแพนด้ามันโผล่มาเสี้ยววิแล้วมันจะถีบให้ปั๊บแล้วเราก็ combo ไปเลย และยิ่งเป็นแพนด้าที่มันเป็น assassin บางๆอยู่แล้วมันจะโดนเรา combo ชุดเดียวตายอยู่แล้วนะครับ เป็นพวก carry mage หรือ assassin บางๆอะไรแบบเนี้ย fighter บางๆอย่างแพนด้าก็โดน combo ชุดเดียวเราตายอยู่แล้วนะครับในช่วง late game นะถ้าเขาไม่ออกทอยนะเออถ้าเขาไม่ออกกันเวท <laughs> ต้องบอกว่าถ้าเขาไม่ออกกันเวทด้วย อย่างไอคิวเลนเนี่ยเราก็สามารถฆ่ามันได้เลย ย้ำอีกทีนะครับในช่วง late game เราไม่ต้อง poke skill สองก่อนฆ่านะเราสามารถ ulti ฆ่าได้เลยนะ เอา จบละ โอเคไหมคลิปนี้ก็เพิ่มรายละเอียดเข้าไปนิดหน่อยแล้วกันนะเพื่อที่จะให้เล่นช่ำขึ้นนะสำหรับผู้เล่นที่อยากจะลองเล่น Raz นะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอเกมหน้านะครับเกมนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันครับผม ไปนอนดีกว่าผมก็ง่วงนอนเหมือนกันนะเนี่ย เจอกันฮะ โอ้ เอ็ม วี พี มา เอ็ม วี พี โอเค ไปจริงๆละ <laughs> เดี๋ยวเปิดไอ้นี่ damage สามสิบ